โอ้ยเสียบโอ้ยโอ้ยหันแล้วบิดล้มเลยครับโอ้โหนอนเลยครับ แม่พาน้องนอนเปครับท่านี้ เดินลุยเหมือนเดิมครับเสียบฟันศอกเสียบอีกทีครับเสียบลูดเลย สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ ลายเทปนี้เราจะพาไปชมไฟท์การชกของเด่นนาโพสอธัญลักษณ์ที่บุกไปเจอกับนักชกเขมรเจ้าบ้านติดตามรับชมครับคู่นี้จบแบบสะใจกองเชียร์อย่างแน่นอนแต่ก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มกุนขแมร์จัดขึ้นเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนปี 2018 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2561 ครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับเด่นนาโพสอธัญลักษณ์เจอกับเจิมจิตตานักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับวันนี้ต่อยในพิกัด 65 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกครับ รายการนี้มีขึ้นเมื่อราวๆ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ มุมน้ำเงินครับนักชกไทยครับเด่นนาโพสอธัญลักษณ์ครับ23 ปีนะครับในไฟนั้นสูง 168 เซนติเมตรครับเจิมจิตตา 21 ปีสูง 170 เซนติเมตรครับ เจิมในมุมน้ำเงินนะครับชื่อเหมือนคนไทยครับเจิมจิตตรา เดินครับเดินมาเดินเดินมาชกในบ้านน่ะชกในบ้านน่ะมันต้องขู่หน่อย ขยับโยกเข้าหาครับ เด่นนาโพก็แม่รอจังหวะสวนครับเป็นมวยจังหวะฝีมืออยู่แล้วสำหรับเด่นนาโพเจิมก็เดินครับเดินแล้วถีบนำก่อนครับนี่ครับถีบนำไปก่อน ติดเชือกติดเชือกแล้วยังไงต่อหาจังหวะเข้าทำแม่ มียับเปิดทางไปก่อนครับจังหวะครับเตะโอ้เตะหลุดครับเตะหลุดครับแม่เตะซ้ายหลุดเกือบโดนลงโทษครับ จังหวะ ซ้ำหรือตามน้ำนี่มันยังช้าไปหน่อยครับสำหรับนักชกไทยของเราครับเด่นนาโอ้ฟันศอกครับมีงัดศอกรวบล่ามครับ เสียบเข่ายัดเข่าครับรวบครับรวบแล้วไงต่อรวบ หาเหลี่ยมตีเอาฟันเลยครับโอ้โห จังหวะนี้ครับศอกซ้ายทำงานครับ เป๋เป๋เป๋เชือกเชือกเชือกช่วยด้วย นับครับ4 5โอ้นี่ต้องฟังกรรมการนับแบบคาเชือกเลยนะครับ โอ้โห แม่เต็มเต็มครับก็เป็นจังหวะที่ทาง แบบไล่แขนกันอยู่อะ แล้ววงนอกนี่ปรากฏว่าทางนักชกไทยครับผมอยู่ครับผมแล้วพอกาดของนักชกเขมรตกปุ๊บนี่ก็แม่ฟันซ้ายนะครับทิ้งทั้งตัวครับ ก็ต้องบอกว่านักชกกัมพูชาก็ยังแม่ยังมีความน้ำอดน้ำทนเนี่ยยังมีท่าทรหดเนี่ยยังลุกมาสู้ไหวอะ เอาเดินครับแม่ต้องเดินแล้วครับตอนนี้มวยเขมรตัดมายกที่2ครับยกแรกนี่โดนนับไปแล้วยกนี้ก็ต้องเดินนะครับ ต้องเดินเรียกเอาคะแนนที่เสียไปในยกแรกคืนมาครับจังหวะนี้โอ้เข้าเชือกเอาเชือกแล้วฟันศอกเลยครับโอ้ยตอนนี้เป็นศอกขวาครับแม่ จับในครับดูหาเหลี่ยมตีไม่มีครับปรากฏว่าติดเชือกกรรมการก็บอกออกมาหน่อยออกมาหน่อย กลางเวทีลุย เจิมก็ต้องเดินครับต้องเดินครับไม่เดินนี่มันแหมไม่เดินก็รอแพ้ว่าเถอะ ต่อยตาลำตัวแล้วตบฮุกครับโดนเตะขาโอ้ยเตะแม่ทำท่าจะหันหลังครับ จับในรวบรวบแม่ยังไม่มีเหลี่ยมตีทั้งคู่นะครับกรรมการก็แยกครับ อ่ะลุยกันใหม่ เจิมต้องเดินนะครับแม่ไม่เดินนี่มันก็รอแพ้โอ้โหจังหวะครับโดนเสียบพยายามจะตัดลำตัวครับเจิมจะตัดลำตัว ว่าไงโยกหาจังหวะโยกหาจังหวะแม่ยังไม่มีจังหวะเข้าทำครับ ในขณะที่นักชกไทยครับเด่นนาโพก็ชกแบบสบายๆแล้วครับตอนนี้ได้เปรียบนะครับได้หนึ่งนับแล้ว ดูวงในขวางขวางอุ้ยขวางคอแทบหักขวางแล้วบิดโอ้โห กรรมการต้องแยกครับ โอ้ขวางแล้วบิดเข้าเชือกครับ เดินครับ เจิมจิตตายังต้องเดินตามล่าหาความสำเร็จต่อไปครับหลังจากที่ยกแรกโดนไปแล้วหนึ่งนับ รวบครับรวบพยายามที่จะนี่ครับพยายามที่ขวางครับ เด่นนาโพพยายามที่จะขวางครับกรรมการก็แยกครับ อ้าวลุยกันใหม่ ต้องเดินครับเจิมมาเดินต้องเดินเดินต่อไปเดินหาความสำเร็จต่อไปแต่รู้สึกว่าจะเหมือนจะเดินไปแล้วอาจจะโดนแข้งซะมากกว่าครับพยายามจะต่อยตามลำตัวครับจับในสอดแขนนี่โดนไล่แขนไล่แขนแล้วเสียบเสียบโอ้ยกระตุกแล้วฟันศอกตามไปครับ ซ้ายรูเดิมเลยครับซ้ายดอกเดิมเลยครับโอ้โห โดนชุดนี้ไปแหมชักโอ้โหชักใจคอไม่ดีนะครับเจิม แต่ก็ยังเดินครับต้องเดินครับแหมคนดูเยอะนะคนดูเยอะไม่เดินนี่มันรอแพ้มันต้องเดิน พยายามโอ้โหโดนเขี่ยขาอ่ะรวบรวบรัดล็อกล็อกว่าไงกรรมการ หมดยกพอดีครับ ต่อที่ยกที่3นะครับโดนไปแล้ว1นับนะครับในยกแรกครับและยกที่2ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับแล้วก็วงในดูเหมือนว่า นักชกไทยดูจะดีกว่าด้วยนะเด่นนาโพอ่ะเตะลำเตะขาครับเตะลำตัวเตะขาหนึ่งดอก ขยับเข้าหาครับนักชกเขมรโดนถีบ หาจังหวะเข้าทำก็โดนแตกเขี่ยขาอีกครับแม่ไม่มีจังหวะเข้าทำจริงครับสำหรับเจิมจิตตาครับ วงในพอมีจังหวะเข้าทำก็เหมือนจะเหลี่ยมเข่า ลายลีลาการแทงการเสียบเหลี่ยมในนี่มันเป็นรองเขาว่าเอากระตุกกระตุกแล้วเสียบนี่ครับดูครับยัดเข้าไปครับหนึ่งดอกเต็มเต็มครับ ชกแบบสบายๆนะครับเด่นนาโพถ้าเป็นภาษาไทยก็ต้องบอกว่าภาษาบ้านเรานะภาษามวยก็บอกขี่จักรยานปล่อยมือแล้ว จับในครับจับหาโอ้นี่ครับดกของตีครับ ของตีดีกว่าเยอะครับเด่นนาโพ ชกไปชกมาแล้วชักจะท้อแล้วครับสำหรับเจิมครับ มา ต้องเดินเดินต่อไปไม่เดินมันเขินน่ะถีบครับพยายามจะเน้นที่ช่วงล่างนะครับรวบในพยายามจะรัดโอ้หันตูดโอ้โหหันตูดอย่างนี้เนี่ยมันเสียเหลี่ยม ครับเหม็นก็ชอบหันตูดยิงเลยครับ พยายามจะสาดแข้งครับมาเตะเหมือนสเปะสปะแล้วโอ้จะโดนศอกอีกทีครับโดนแข้งอ้าวยังไงต่อ จับล็อกในแทงเสียบเสียบ เสียบอีกทีครับเด้งไปเรื่อยครับแม่กรรมการต้องเข้ามาช่วยชีวิตครับ โอ้อะลุยกันใหม่ ในก็แพ้ครับนอกในชายายิงครับในก็แพ้นอกก็สู้ไม่ได้ครับโอ้ยดูครับดูเข้าข้างหลังดูเข้าข้างหลังโอ้โห โอ้โหโดนเข้าข้างหลังงี้ครับแม่ถ้าเป็นประเทศไทยประเทศเป็น เวทีมวยลุมพินีราชดำเนินครับเข้าแบบนี้นี่ยกสุดท้ายนี่เท่าไหร่ก็ต้องต่อเด่นนาโพครับ ก็ถือว่าเสียเหลี่ยมแบบโอ้โหมโหฬารเลยครับ พยายามจะเน้นนี่ครับช่วงล่างเสียไปครับกระชากของมาของมาโอ้ยยังไม่มีจังหวะตีครับกรรมการแยกซะก่อน อ้าวลุยใหม่ครับ แม่เด่นนาโพแม่ของครับตอนนี้คว้างเดียวครับของแล้วเสียบเอาคอมาเสียบเอาบิดบิดเสียบ โอ้โหเสียบโอ้ยโอ้ยหันแล้วบิดล้มเลยครับโอ้โหนอนเลยครับ แม่พาน้องนอนเปครับท่านี้ เดินลุยเหมือนเดิมครับเสียบฟันศอกเสียบอีกทีครับเสียบอาลูดเลยโอ้เรียบร้อยครับ โอ้โหเจิมจิตตาครับเรียบร้อยครับไม่เอาแล้วครับ โอ้ โหนเชือกโหนเชือกเอาโอ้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 เรียบร้อยครับ ดูภาพช้าครับ เจิมพยายามจะสาดแข้งครับแต่แม่เตะไม่เข้าครับนี่ครับก็มาเน้นช่วงล่างแต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันอะไร เท่าที่ควรนะครับ เป็นจังหวะที่แม่ดักฟันศอกก็โดนศอกคืนมันก็ทำท่าสะดุ้งนะครับเจิมจิตตาต่อยตามลำตัวขึ้นบนครับแล้วก็เตะขาครับเป็นชุดเหมือนกันครับแต่หยุดไม่อยู่นะหยุดนักชกไทยไม่อยู่นะ พยายามจะนี่ครับฟันศอก จังหวะนี้ครับเสียบโอ้นี่เต็มๆครับลูดเลยครับ โอ้เสียบนี่ครับดอกนี้ครับโอ้โห เข่าขวาครับเต็มๆครับพยายามนี่ครับพยายามจะบวกศอกนะเนี่ยโดนเข่าสวนมันนี่เรียบร้อยครับลูดครับ โอ้โห นี่ครับ แม่นับแรกก็พิงเชือกครับพอแพ้เสร็จก็ยังพิงเหมือนเดิมครับสำหรับเจิมจิตตานะครับ เรียบร้อยครับผู้ชนะของเราครับเด่นนาโพสอธัญลักษณ์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของเจิมจิตตานักชกชาวกัมพูชาไปในยกที่3ครับด้วยเข่าขวานี่เองครับเรียกว่าเสียบเข้าเต็มๆพุงกะทิเลยทีเดียว รับชมจบเรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ